ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Dimension นะครับ เป็นสาย Dimension Robo หรือสาย G-Gen นั่นเองกับGenesis นะครับผมเป็นสายบาอิกของเรา Yggdrasil นะครับ แล้วก็ใส่สไตล์ Doom Brace เข้าไปด้วย โอเค เริ่มเลยนะ โอเค3เปลี่ยน 3 ครับ
กูแน่นอนเลยดูจากทางแล้วเนี่ย
หาเกรดยากใช่ไหม โอเคนะ จั่วเปลี่ยน3 1 2 3
เดี๋ยวเราตัวนี้ไปเลย
โอเค มา ก็เดินจั่ว ไลท์
จริงเหรอ
จบเทิร์น
จัวเอ้ย
เกือบแล้ว
ตีแวน12
เข้าเข้าเข้า
เช็ค
ก็เทิร์นจั่ว เอ้าตี12
ไอ้ท้ายหนึ่ง17
ไม่เข้า
12
11,000เข้า 5,000ชิ ไม่มีอะไรแป๊บ ก็โอ้ย มาอย่างเงี้ยแอซิดเลย 1 2 3 4 5เปลี่ยนหนึ่งยังดกอ่ะ
71เยอะไปไหนวะ เมื่อกี้เกรด2ผมตกตายหาเลย บอกเลยเกรด1หาไม่เจอ
แอซิดกัน ไปเลยนกคู่
ตัวคู่เหลือ1ตัว
14วัน
เสียกันด้วย
ฮะได้เดียว
ได้เดียวได้เดียว
เข้าชี้ไป
จะหาแล้วทำไมไม่ได้ครับ
จบเทิร์น
อ่ะ14
ได้หนึ่ง9
เอา
ฮิวเนี่ยฮิวจะต้องใช้กันอย่างนี้
อ่ะ17นะครับ
ชาร์จหนึ่ง9,000ข้าง
5
อ่ะแวน
โนกา
ชาร์จหนึ่ง โอกาสเนาะ 2ฮิว
โอ้ไม่มี ครับ ไม่กี่ใบ
5ครับ ปั๊บปั๊บ
ได้
โอ้กาดไม่ได้เข้าเลย31
เอาละ สาม
เข้าแล้วเข้าแล้ว จะเตะการ์ดเหรอ แตนสิ ไป skill ก็จะเป็น 5,000 ให้2ตัว เนาะแล้วก็โตเหลือใบเดียว ชาร์จ2พอ ชาร์จกลับเข้าไป3 1 2 3อ่ะ อันนี้ 36,000วัน
โนกา
1 2ชี้แวนพอต้อง เฮ้ยไม่เอาก็ถูกชี้แวนมาค่าชี้แวนพอค่าถูก
ไม่อยู่ไม่เจ็บสามมาอยู่นี่หมดเลย
อันนี้
จบแล้วหกแล้ว
อ่ะ 6แล้วเหรอ5 ไม่ใช่เหรอ
เออ หก
อ๋อ6แล้วเหรอ
เมื่อกี้สามคีไง
ไหนดูดิตกใจ จบแล้วว่ะ
เออ
ก็จบแล้วครับการต่อสู้งงแบบชนะ
ก็
งง
เจ็บสามอึก
<laughs> ก็นะครับนะก็จบแล้วการต่อสู้ระหว่างDimension นะครับจิเกนนะครับกับ เลกาเลียเนาะเจเนซิสเลกาเลียก็ชนะแบบงงๆจริงๆนึกว่าเมื่อกี้5
อืม
dam อยู่เลย
น่าจะ
นะ
ก็น่าจะผมก็ดี
รู้แหละว่าจะใช้ skill จิเกนใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ไหมว่ามันไอ้นี่นะครับอันนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะได้คีๆอย่างนี้ตอนแรกก็จะเอ้ยโอ้นี่ครับเอ้ยไม่ใช่ดิต้องให้
แต่ว่า
van ดิ
ก็ต้องกะวัดดูเพราะว่าเทิร์นต่อไปอ่ะผมไม่มีชาร์จเกรดศูนย์อยู่เลย
ไม่คือตอนแรก ตาลายนึกว่าเห็นว่า2 dam
เออ
ก็เห็นว่า2 dam จริงๆนะ
มันสาม
ไม่เป็นไรไม่น่ากลัวเท่าไหร่เอาโอเคก็เลยลุยเลยโอเคก็ประมาณนี้ครับนะก็อย่างเช่นเคยครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ Channel นะครับผม
โน
จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้แน่นอนท้ายขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5คุณเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ
อะ